ดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมามอบสมุนไพรอย่างหนึ่งเป็นสมุนไพรที่อัศจรรย์มากๆนะคะ สุดเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ นี่คือมะระขี้นกนะคะ นี่ค่ะมะระขี้นกนะคะ เป็นผักพื้นบ้านของไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ นิยมบริโภคนะคะ ผลและ ยอดอ่อนที่มีรสขมนะคะเขาบอกว่าขมเป็นยานะคะ แฟนคลับพบทั่วไปทุกภาคของประเทศไทยเรานะจ๊ะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายชอบอากาศร้อนนะคะ นี่ค่ะสรรพคุณของเขาพี่กุ้งจะบอกประโยชน์นะคะ ใครไม่ชอบกินมะระรีบหากินเลยนะคะ มีประโยชน์เหลือล้นเลยนะคะ ในทางโภชนาการนะคะ เป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูง มีวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารอีกหลากหลายชนิดด้วยกันนอกจากนี้แล้วนะคะ คุณค่าทางยานั้นยังเป็นสมุนไพรรักษาโรค เป็นสมุนไพรที่ใช้กันมาเนิ่นนาน ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายกันเลยล่ะค่ะ ใน ส่วนทางเอเชียนี่ก็มีคนบริโภคเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นมะระเนี่ยสามารถ รักษาเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็โรคตับนะคะ บรรเทาอาการโรคเกาต์และข้ออักเสบนะคะตำรายาไทยนะคะ ใช้ใบมะระในตำรับยานะคะ เขียวลดไข้ นะคะ รากของเขาเนี่ยเราเอามา ตำแล้วก็รับยาแก้โลหิตเป็นพิษนะคะ และโรคตับนะคะมีสารหลายชนิดที่ต้านเบาหวานได้แก่ แล้วก็เสริมการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนด้วยนะคะ คนไหนที่ตับอ่อนไม่แข็งแรงนะคะ ก็ส่วนมากก็จะไม่สามารถจะควบคุมน้ำตาลอินซูลินในร่างกายได้นะคะ เราควรมาทานมะระนะคะในการบำรุงตับอ่อนนะคะ ลดการเสี่ยงของเบาหวานนะคะ หรือถ้าใครได้เป็นเบาหวานแล้วก็สามารถรับประทานได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราทานมะระขี้นกเข้าไปเนี่ยสามารถลดการสร้างน้ำตาลจาก ตับนะคะ และมีการเผาผลาญน้ำตาลนะคะ แล้วก็เพิ่มความนะคะ เพิ่มไวต่ออินซูลินนะคะ เพิ่มความทนต่อกลูโคสนะคะ นอกจากนี้ยังยับยั้งการหลั่งกลูโคส ในลำไส้เล็กนะคะ และก็ยับยั้งเอนไซม์มีกลู โคไซเดสนะคะมะระขี้นกเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ แฟนคลับเห็นไหมคะ เป็นสีเขียวมีคุณค่าทางอาหารเพราะมีวิตามิน A นะคะ และมี คุณสมบัตินะคะ สามารถต้านอนุมูลอิสระก็คือมะเร็งนี่แหละค่ะทุกส่วนของร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถยังช่วยให้เจริญอาหารทานอาหารได้เยอะสำหรับคนที่ ต้องการอยากอ้วนนะคะ แฟนคลับเราลองมาเริ่ม ทานมะระขี้นกดูนะคะ บางคนนี่นะคะก็อยากที่จะอ้วน บางคนนี่ก็อยากจะผอมนี่ก็ต่างกันนะคะ แฟนคลับ ถ้าคนไหนทานข้าวไม่อร่อยก็ลองมารับประทาน มะระขี้นกเราจะเอามา ต้มก็ได้นะคะ แฟนคลับเราเอามาแกงก็ได้นะคะ พวกแกงเลียงอะไรได้หมดค่ะแฟนคลับ เราก็สามารถที่จะ มารับประทานให้เป็นประโยชน์แก่ร่างกายของตัวเราให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยในการเจริญอาหารนะคะ เพราะมีสารที่มีรสขมนะคะ ช่วยกระตุ้นน้ำย่อยให้ออกมามากนะคะ ยิ่งขึ้นทำให้รับประทานอาหารได้ดี แล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ทั้งผลได้ทั้งรากได้ทั้งใบนะคะ หากจะรับประทานมะระขี้นกที่เป็นผลนะคะ แก่ต้องคว้านเม็ดออกด้วยนะคะ เนื่องจากเมล็ดของเขามีสารไวซินนะคะ ที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นพิษหรืออันตรายต่อร่างกายได้นะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะห้ามสำหรับสตรีผู้มีครรภ์นะคะ ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะอาจจะไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวอย่างรุนแรงนะคะ นี่ค่ะมะระขี้นกนี่พี่กุ้งจับให้ดูนี่คืออ่อนเลยนะคะ แฟนคลับ ถ้าแก่นี่ผลเขาจะออกสีเม็ดเขาจะออกสีเหลืองๆข้างในนะคะ ถ้าแก่นะคะ อันนี้ถือว่าพอดีมากเลยค่ะ แฟนคลับนี่ เรามาเริ่มรับประทานพร้อมๆกันเลยนะคะ แฟนคลับนะ เพื่อสุขภาพที่ดี ชีวิตเราก็จะยั่งยืนยังมีโอกาสทำบุญทำทาน รักษาศีล